เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่า หน่วยผู้กล้า ร้อนร้อน
สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่จะมาทำราเมง สูตรที่ไม่มีสูตร
ถ้าเกิดว่ามันหนาใช่ไหมตั้งเอาไว้แล้วก็จับด้านข้างแล้วก็ค่อยๆปึ๊บจับตรงกลางปึ๊บแล้วกดลง โอเค อึ๊บอืมทีเดียวก็พอนะเพราะ ไม่ชอบผักหมดเลยอ่ะออกมาเขี่ยมาเพราะจะเป็นคนหั่นฮะ อุ้ย
เฮ้ยหนูหั่นเอง
หั่นเองเหรอ
แล้วพ่อจะเอามีดเล็กไปเก็บทำไมอ่ะ อือ อือ อือ
แล้วก็ใบมะกรูดครับฉีกออกมาระวังหนามนะมีหนามอยู่
ทำไมใบใบมันซ้อนต่อกันได้อ่ะ
มันซ้อนสองหรือซ้อนสามล่ะ
ซ้อนสี่
ซ้อนสี่เหรอตำรวจจับไหมล่ะ
ซ้อนสี่คือยังไงอ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไงถ้าเกิดว่าซ้อนสี่ตำรวจจับไหมฉีกอย่างนี้ด้วยลูก
โอ้ย
แล้วก็อ่าอันนี้เสร็จ ใส่ไว้ในนี้ โอเคนั่นแหละ
เอือเหม็นเนี่ย
เหม็นดิ มันจะหอมเครื่องเครื่องแกงไงลูก
ต้มน้ำเพื่อละ ลวกเส้นราเมงก่อนนะคะ
ปิดฝาได้เลย
ทำไมมันไม่แยกออก
สักพักต่อมา
เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เปิดฝา
เทลงนี้ได้เลยนะครับ
หนักอยู่ดีอ่ะ
อ่า
ถือไม่ไหว
มา เทลงได้เลย
เส้นเหมือนบะหมี่เลยอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินแล้วใช่ไหมอยากกินอย่างเลยเอาน้ำกะทิไปใส่หัว
ถ้าไม่พอ โอ้โหแค่นี้ก็เยอะแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกชี้ฟ้า
โอ้
แต่มันจะส้มไหมอ่ะ
อืมได้ไหม โอเค ใส่พริกเผาลงไปจุ่มไปเลยจุ่มไปเลยคนไปโอเค ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำปลาอ๋อนี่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 
อันนี้
ใส่ราเมงลงไปในน้ำซุปอ่าเอาพร้อมยังใส่ราเมงไปในน้ำซุปอันนี้ทำอะไรครับคุณเป้
ราเมงต้มยำน้ำข้น
อืมดูสิข้นคากเลย อ่าเอาลงไปเลยเลยเลย รักทุเลมากล้างหน่อยล้างหน่อยอ่าดูสิ
ต้องบีบมะนาวบ้างอ่ะ
อืมราเมงต้มยำน้ำข้นนี่พ่อจ๋านึกว่าราเมงต้มข่าไก่เนี่ย อ่านะ เอออ่ะคน
คน
ใส่พริกเผาเพิ่มไหม
มะนาว
บีบมะนาวช่วยการบีบ บีบไม่ออกอะลูก มะนาวนี่มันแข็งมากอือหือ
บีบใส่
ออกยัง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกใช่ไหม ถ้าบีบลูกแล้วก็เบ่งขี้เลย
หนูไม่เคยเห็นที่แบบนี้
เหรอรสชาติเปรี้ยวพอยัง
เรียบพอแล้ว
ยังไม่ได้ใส่พวกน้ำปลาพวกเกลือเลยจะลองชิมเหรอลูก
ไม่ชิมแล้ว
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวเกินไป
ไม่เปรี้ยวนิดเดียวเองก็จะชิมให้ดู อ่า
เปรี้ยวไว้อ่ะ
ต้องใส่ ความเค็มเพิ่มไปหน่อยไม่เดี๋ยวมันใส่ทีหลังกันลูกถ้า
ใส่ผักชีฝรั่งกับใบมะกรูด
ใส่ไปเลย
ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนก็พอ
โอเค
หนึ่งช้อน
อันนั้นมันหนึ่งทัพพีลูก บีบเบาๆด้วยไม่ใช่บีบว่าพุ่งไปข้างหน้านู่นน่ะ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  เออ พอป่ะ อ่ะลองชิมดูก่อนสิมันเค็มป่ะน้ำปลาแท้หรือเปล่าเนี่ย อ่าคนซะอ่ะชิมดูเป่าก่อนเป่าเป่าก่อน
เค็มไม่ไหวไม่ต้องใส่เกลือแล้ว
โอเคเค็มอยู่แล้วแล้วต่อไปใส่อะไรอีกนะมันกระกุ้งก่อนเป็นไง ชิมเมื่อกี้เป็นไงอร่อยแล้วสิเค็มเลยเหรอ
เค็ม
โอเค
ใส่ทีละตัว
ใส่ทีละตัว
ทีละตัวทีละตัว
โอเค
อือน่ากินมาก
โอ้
น่ากินแบบแบบ แบบไม่น่ากินจริงนะ โอเค
เฮ้ยโอเคแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราพร้อมให้ในบ้านมาชิมแล้วนะคะ
อ่าคนนี้ก่อนเลยไหมล่ะ
เอาอันไหน
หน่วยผู้กล้า ร้อนร้อน เป่าก่อนเป่าก่อน
ไม่ก็ไม่เป่าเหมือนกัน
อือหือเป็นไง
ร้อน
ร้อนรสชาติรสชาติรสชาติ
ใส่
ใส่น้ำปลาเหรอ
เอาทั้งขวดไปเลยเอาไว้ จืดยัง
อ่ะพี่นิวลองชิมซิอร่อยไหม อื
แล้วเส้นล่ะ
ม
อร่อยค่ะ
อืมอืม
เส้นล่ะ เอาวันนี้มีให้ให้ก็ไม่กิน
อืมเอาไปทั้งถ้วยเลยไหม
อืม ของค่ะ
นี่มีพริกให้ด้วย
เออทำเองเลยนะ
ท้องเสียอีกกินได้ไหม
กินได้ไม่ท้องเสียหรอก
อืม อืม
ร้อนไหม
อืมเอาไปไงเออพี่ปุ้ยบอกโอเค
จืดไปนิดนึง
พี่พินล่ะ
จืดไปนิดนึงจืดไปนิดนึงคนแอบกินคนแอบกิน
อร่อย
เออ จืดนิดนึงแต่ว่าก็มีรสชาติมากขึ้นดีกว่าตอนแรกใช่ไหมที่เป็นรสชาติของหัวกะทิล้วนๆเลย ใช่ไหมคุณเป้
ใช่
ราเมงกินราเมงหน่อย
ไหม
อ่า
ทั้งถ้วยเลย
ทำ ทำเสร็จแล้วเอาไปกินทั้งถ้วยเลย
โอ้
ดูหน้าด้วยมีกุ้งมีนี่ด้วยนะ
พี่ซินไม่ได้กิน
อืม
มีข้างล่างมีอยู่เป็นไง
อร่อยอ่ะ
ไม่มีใครกินกลับเลยอ่ะ
อืม
กินแต่เส้นกับน้ำอ่ะ
อืมให้พี่ไข่ซินเอาไปกินเลยสิ
เอาไม่กินมา
ให้เลยค่ะไป ไปเดี๋ยวเราเอาเบอร์ถ้วยใหญ่ให้
ขอบคุณครับ
ย่าลองชิมสิ
พี่เป้ทำน่ากินจัง
อืม
น่าอยากกินจัง
อ่ะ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 ลองค่ะ
ให้อยากกินก่อน
อืม อืม
มีปลาหมึกด้วย
อืมอร่อย
อืมโอ้แยกแยกกินเฉยเลย
อร่อย
อื
อื
ม
ม
อืมอร่อยใช่ไหมเออ
อืม
แต่มันหยุดตก
เป่าก่อนไหม
ไม่
อร่อยไหมคุณปัน
บอกด้วยนะว่าอร่อยนะ
อร่อย เอ้ยกับบอลน่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะราเมนของเราสรุปอร่อยค่ะ